ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่นำเสนอเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัยที่สุด และการพัฒนาอาวุธจากทั่วโลกโดยเฉพาะข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศไทย ถ้าคุณชอบเรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์ การป้องกันประเทศและเทคโนโลยีสงครามสมัยใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 นั่นคือ 2026 New Iskander ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดของระบบขีปนาวุธอิสกันเดอร์จากประเทศรัสเซียที่มีการอัปเกรดทั้งในด้านพิสัย ความเร็วความแม่นยำและการพรางตัวในสนามรบ ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับอิสกันเดอร์กันก่อนครับอิสกันเดอร์เป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีชื่อเสียงเรื่องความแม่นยำสูง สามารถบรรทุกหัวรบได้หลายประเภททั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ ใช้สำหรับการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์อย่างศูนย์บัญชาการ สนามบินหรือฐานทัพในแนวหลัง ในรุ่นปี 2026 นี้อิสกันเดอร์ได้รับการพัฒนาให้เหนือกว่าเดิมในหลายด้าน เริ่มจากพิสัยการยิงที่เพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 500 กิโลเมตร เป็นสูงสุดถึง 700 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับประเภทหัวรบและสภาพแวดล้อมในการยิง นอกจากนี้ยังสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ใช้ระบบขับดันแบบเชื้อเพลิงแข็งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้สามารถยิงได้เร็วเคลื่อนที่ได้เร็วและยากต่อการถูกดักจับโดยระบบต่อต้านขีปนาวุธ อีกจุดเด่นหนึ่งของรุ่น 2026 คือระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีดาวเทียมนำทางผสมผสานกับระบบนำทางเฉื่อยและการตรวจจับภูมิประเทศแบบออปติคอลทำให้สามารถยิงได้แม่นยำถึงจุดที่ต้องการ แม้ในพื้นที่ที่มีสภาพภูมิประเทศซับซ้อน ในส่วนของยานยิงหรือรถยิงก็มีการอัปเกรดเช่นกันโดยใช้รถฐานล้อแบบ 8 ล้อที่สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าหรือภูเขาและสามารถเตรียมยิงภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากจอด นี่คือความได้เปรียบด้านความเร็วที่สำคัญมากในสงครามยุคใหม่ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือความสามารถในการพรางตัว ขีปนาวุธรุ่นนี้มีผิววัสดุที่ช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ทำให้ระบบตรวจจับของศัตรูยากที่จะพบเจอก่อนที่จะโดนโจมตี ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับการรบเชิงลึกหรือการโจมตีเป้าหมายที่สำคัญมาก 2026 New Iskander ยังสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบแรงระเบิดสูงแบบเจาะเกราะแบบความร้อนสูง Thermobaric หรือแม้แต่หัวรบ EMP ที่ใช้โจมตีระบบอิเล็กทรอนิกส์ เปลี่ยนระบบยิงเดียวให้สามารถใช้ได้หลากหลายภารกิจ และสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยาได้อย่างมหาศาล มาถึงคำถามสำคัญแล้วครับ แล้วประเทศไทยเกี่ยวข้องอย่างไร แม้ว่าเราอาจจะไม่มีอิสกันเดอร์อยู่ในกองทัพแต่การปรากฏตัวของอาวุธระดับนี้ในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะหากมีการซื้อหรือถ่ายโอนเทคโนโลยีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ย่อมส่งผลต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาคโดยตรง ไทยจำเป็นต้องตื่นตัวและวางแผนรับมือทั้งในด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระบบตรวจจับและการสร้างขีดความสามารถในการป้องปรามของตนเอง บทเรียนสำคัญที่เราสามารถเรียนรู้จากอิสกันเดอร์คือการพัฒนาอาวุธที่มีความเร็ว ความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการใช้งานซึ่งไม่จำเป็นต้องสร้างเองทั้งหมด แต่อาจจะพัฒนาเทคโนโลยีท้องถิ่นในรูปแบบที่เหมาะสมกับงบประมาณและสภาพภูมิประเทศของไทย เช่นการพัฒนาจรวดพิสัยใกล้ระบบเรดาร์ทันสมัยหรือโดรนลาดตระเวนที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ล่วงหน้า อีกด้านหนึ่งไทยควรเน้นการสร้างระบบป้องกันแบบเครือข่าย Network Defense ที่รวมข้อมูลจากเรดาร์โดรนระบบต่อต้านขีปนาวุธและหน่วยยิงเคลื่อนที่เข้าไว้ด้วยกัน ภายใต้ระบบควบคุมเดียวเพื่อให้สามารถตอบโต้ได้ภายในไม่กี่วินาทีเมื่อเกิดการโจมตี 2026 New Iskander ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือตัวอย่างของทิศทางสงครามยุคใหม่ ที่เน้นการเคลื่อนไหวรวดเร็วความแม่นยำสูงและการปฏิบัติการที่อิงข้อมูลแบบเรียลไทม์ประเทศไทยต้องเริ่มมองภาพนี้ให้ออก และวางแผนอนาคตให้สอดรับกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป สุดท้ายนี้อยากฝากคำถามให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับว่า ท่านคิดว่าไทยควรมีระบบขีปนาวุธแบบอิสกันเดอร์หรือไม่ หรือควรเน้นพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศและเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์แทน แสดงความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai War Machines ของเราด้วยนะครับ เราจะมีคลิปใหม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับโลกที่น่าสนใจ มานำเสนอทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ